ไปที่เว็บนะครับ เอ ซี ซี ออฟฟิศ ดอท คอม นะครับ ถ้าเจอ ชื่อเว็บก็คลิกเข้าไป นะหรือกด Enter เมื่อเข้ามาสู่ที่หน้าเว็บ นะครับ ให้เราคลิกไปที่แถบดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลด ACC-BILLING คลิกเริ่มดาวน์โหลด คลิก Run นะครับ เพื่อติดตั้งโปรแกรม คลิก Next ไปสองครั้งนะฮะหนึ่ง สอง แล้วคลิกปุ่ม Change นะครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ เราก็ต้องพยายามติดตั้งไดดีขึ้นไปนะครับ ลบ C ออกตัวเดียว แล้วพิมพ์ D เข้าไปแทน แล้วคลิกโอเค แล้วก็คลิก Next ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึง Install เมื่อติดตั้งเสร็จนะฮะปิดหน้าจอนะครับ เพื่อไปตรวจสอบดูที่หน้า Windows นะครับ จะเห็นว่ามีไอคอน ACC-BILLING โชว์ขึ้นมานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรม รอสักครู่นะครับ เมื่อโหลดเสร็จก็จะเห็นมีล็อกอินนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วคลิกโอเค นะครับ เบื้องต้นเราต้องตั้งชื่อกิจการของเราเข้าไปก่อน ก็คือไปที่ระบบ ไปที่เมนู เพิ่มแก้ไขบริษัท นะครับ คราวนี้เราก็ตั้งชื่อกิจการของเราเข้าไป เราก็คลิกปุ่มด้านขวาปุ่มที่สองนะครับ คลิกปุ่มเพิ่มบริษัท คราวนี้เราก็พิมพ์ชื่อกิจการของเราเข้าไป เป็นชื่อบริษัทหรือชื่อร้านค้านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่เก็บข้อมูลของเรา นะครับ แล้วตรงชื่อกิจการตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่แสดงในหัวบิลตอนที่เราพิมพ์บิลออกมานะครับ นี่แล้วก็บันทึกรายละเอียดเข้าไป นะครับ จะคีย์ครบหรือไม่ครบก็แล้วแต่สะดวก บันทึกเสร็จเราก็คลิกปุ่ม Save นะครับ เบื้องต้นเราคลิกข้อมูลเปล่านะครับ แล้วก็ระบุปีปัจจุบันเข้าไป เมื่อระบุเสร็จเราคลิกปุ่ม Save จากนั้นเราก็เห็นชื่อกิจการของเราเข้ามานะครับ อันนี้เราก็จะนำชื่อกิจการของเรามาใช้งาน แล้วก็คลิกปุ่มเลือกบริษัทเลือกปีนะครับ เลือกปีที่ต้องการ เสร็จแล้วก็คลิกเลือก จากนั้นเราจะเห็นชื่อกิจการที่แสดงอยู่ด้านบนนะครับ ว่าได้ถูกนำมาใช้แล้วนะครับ เสร็จแล้วคลิกออกมานะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเริ่มบันทึกการซื้อการขายได้เลยนะครับ นะครับเราก็ได้ผลลัพธ์สต็อกแล้วก็บัญชี ก่อนอื่นเราก็ต้องบันทึก รายชื่อสินค้าของเราเข้าไปก่อนนะครับ เราก็ไปที่เมนูสต็อกสินค้า นะครับถ้าเราถนัดคีย์บอร์ดเราก็สามารถกดเป็นคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ เอฟ สอง เพิ่ม เอฟ สี่ ลบอะไรนะครับถ้าถนัดเมาส์เราคลิกเมาส์ อันนี้เราก็คลิกปุ่ม New ที่ต้องการเพิ่มนะครับ รหัสสินค้าถ้าเรามีรหัสสินค้าเราก็คีย์เข้าไป แต่ถ้าเราไม่มีแล้วก็กด Enter ให้มัน run auto ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกด Enter ที่ช่องรหัส บาร์โค้ดถ้ามีก็คีย์เข้าไปถ้ายังไม่มีก็กด Enter ผ่านไปก่อน ก็ระบุชื่อสินค้าของเราเข้าไป ถ้าคุณมีรายชื่อสินค้าของคุณอยู่แล้วใน Excel นะครับ คุณก็สามารถที่จะ Import ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่หน้าโปรแกรมได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมานั่งคีย์ทีละตัว นะครับ อันนี้ลองดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ได้อีกทีที่ เอ ซี ซี ออฟฟิศ ดอท คอม ส่วนตรงนี้เราจะต้องมีการเพิ่มหน่วยนับเข้าไปนะครับ ตอนนี้จะเป็นข้อมูลใหม่ๆนี้เราก็ต้องเพิ่มรายละเอียดเข้าไปก่อนเช่น หน่วยนับเป็นกล่องนะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Save เมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วเราก็คลิกปุ่มเลือกเข้าไป นะครับ ถ้ามีราคาต้นทุนก็คีย์เข้าไป อันนี้เราก็ระบุราคาขายเบื้องต้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการเปิดบิลนะครับ ก็ระบุราคาขายเข้าไป บันทึกเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Save นะครับเมื่อเราเซฟเสร็จเรียบร้อยครับ ไปดูผลลัพธ์นิดนึงไปดูที่สินค้าคงเหลือ แล้วก็จะเห็น รายชื่อสินค้าของเหลือเข้ามานะครับที่จะทำการ ซื้อการขายต่อไป เราไปที่ตั้งยอดยกมานะครับกรณีถ้าเราต้องการที่จะกำหนด ยอดเบื้องต้นของเราเข้าไปนะครับว่ามียอดคงเหลือเท่าไหร่ที่จะเริ่มต้นก่อนการใช้งานนะครับ นี่แล้วก็เป็นนับสต็อกมาแล้วก็มาใส่จำนวนเข้าไป นะครับใส่จำนวนแล้วก็ใส่ราคา ต้นทุนนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Save คราวนี้เราก็ไปดูผลลัพธ์คงเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับไปที่เมนูสินค้าคงเหลือ นะครับเราก็จะเห็นผลลัพธ์ของสต็อกนะฮะก็จะมีจำนวนคงเหลือยกมานะครับ พร้อมเริ่มต้นในการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมในการบันทึกซื้อกับบันทึกขายนะครับ ตอนนี้เราก็ไปที่เมนูซื้อ นะครับเราก็เลือกเอาว่า จะบันทึกซื้อเชื่อ สินค้าหรือซื้อสดสินค้านะครับ ตอนนี้ตัวอย่างจะแนะนำอยู่ที่ซื้อเชื่อสินค้านะครับ เราก็ต้องบันทึกรายละเอียดต่างๆเข้าไปนะครับตอนนี้เราได้บิลซื้อเข้ามาแล้วก็อาจจะบันทึกเข้าในส่วนตรงจุดนี้ นะฮะก่อนบันทึกบิลซื้อเราก็ต้องตรวจสอบดูว่า เราซื้อจากที่ไหนนะฮะเราก็คลิกไปที่ผู้ขาย เพื่อเก็บประวัติผู้ขายไว้นิดนึง นะครับก็ต้องเพิ่มเข้าไปก็คลิกปุ่ม new เพิ่ม นะฮะรหัสผู้ขายก็กด enter ให้มันออโต้นะครับ ระบุคำนำหน้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ขอตัวช่วยแล้วกันนะครับคลิกเข้าไปเพื่อเลือก คำนำหน้า เลือกคำนำหน้าที่ต้องการนะครับว่าเราซื้อมาจากบริษัทหรือซื้อจากการค้านะครับ เราคลิกเลือกเข้าไป อันนี้เราก็ใส่ชื่อกิจการของบริษัทที่เราซื้อของเข้ามานะครับ จะคีย์ให้ครบหรือคีย์ไม่ครบก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เราสามารถมาแก้ไขในภายหลังได้นะครับ บันทึกเสร็จเราคลิกปุ่ม Save เมื่อเราได้ข้อมูลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปทำการบันทึกบิลซื้อเข้าไปนะครับก็ไปที่ซื้อเชื่อสินค้านะครับ นี่ก็คลิกปุ่ม New เพื่อเพิ่มบิลเข้าไปนะครับ ช่องรหัสผู้ขายแล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วกด เอฟ สาม นะครับจะมีข้อมูลเมื่อกี้ที่เราเพิ่งบันทึกเข้าไป นี่เราก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการเสร็จแล้วก็คลิกเลือก กด Enter หรือดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะครับ เลขที่เราให้กด Enter ไปเลยให้มัน auto นะครับเลขที่บิลซื้อตัวนี้เราควรนำเอกสาร จริงมาคีย์เข้าไปนะฮะเวลาได้บิลมาเนี่ยก็จะมีเลขที่บิลอยู่ในเอกสารนะครับแล้วก็นำเลขที่เอกสารตรงจุดนั้น มาบันทึกเข้าไป บันทึกเสร็จแล้วกด Enter วันที่ก็ใส่วันที่ตามบิลเข้าไป วันให้เครดิตก็ระบุเข้าไป เลือกสินค้าที่ต้องการซื้อคือดับเบิลคลิกเข้าไปหรือ เอฟ สาม นะครับ เราก็เลือกสินค้าที่เราต้องการจะซื้อนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเลือกนะฮะเมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วกด enter enter ใส่จำนวน สินค้านะครับตามบิลที่ระบุเข้ามานะครับใส่ราคา เข้าไปนะครับ อันนี้จะต้องดูตามบิลที่เราซื้อเอกสารจริงๆเข้ามานะครับ กด enter มาเรื่อยๆนะครับจะมาบันทึก บรรทัดที่สอง อัตโนมัตินะครับบันทึกเสร็จแล้วคลิกปุ่ม Save ครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะเราไปดูผลลัพธ์เจ้าหนี้นิดนึงเพราะเราซื้อเชื่อสินค้าก็จะมีเจ้าหนี้เกิดขึ้นเราไปดูที่สรุปเจ้าหนี้ ก็จะมียอดเจ้าหนี้โชว์ขึ้นมานะครับ ไปดูผลลัพธ์ที่สต็อกนิดนึงไปที่สต็อก ไปที่สินค้าคงเหลือ เมื่อเรามีการบันทึกซื้อเข้าใหม่นะฮะก็จะมีช่องจำนวนรับเกิดขึ้นมา จะบวกกับยอดยกมาก็จะเป็นคงเหลือต่อไป นะครับ เมื่อบันทึกซื้อเสร็จอ่ะคราวนี้ลองไปบันทึกขายแล้วก็พิมพ์บิลดูนะครับ คล้ายๆกับการซื้อนะครับ เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะบันทึกขายเชื่อสินค้าหรือขายสด ถ้าเราขายเครดิตแล้วก็บันทึกขายเชื่อสินค้า นะครับ อันนี้ก่อนบันทึกขายแล้วก็ต้องตรวจสอบดูก่อนว่าเราขายให้ใคร นะก็ต้องเก็บประวัติลูกค้าไว้หนึ่งก็ไปที่เมนูลูกค้า นะครับก็ต้องคลิกปุ่ม New หรือ เอฟ สอง เพิ่มเข้าไป รหัสลูกค้าแล้วกด Enter ให้มันออโต้เลย คำนำหน้านะครับก็เลือกคล้ายๆเหมือนเมื่อกี้นะฮะ ว่าเป็น ร้านหรือเป็นบริษัทนะครับแล้วก็คลิกเลือกเข้าไป กด Enter ก็ระบุชื่อลูกค้าของเราเข้าไป นะครับเราจะคีย์ให้ครบหรือไม่ครบก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับแต่สิ่งที่จำเป็นก็คือต้องมีรหัสลูกค้าชื่อที่อยู่นะครับ บันทึกเสร็จแล้วคลิกปุ่ม Save เมื่อเราบันทึกประวัติลูกค้าเสร็จเราก็สามารถไปบันทึกการขายได้เลยไปที่ขายเชื่อสินค้า นะครับ อันนี้ก็จะเปิดบิลให้ลูกค้าละ เปิดบิลแล้วก็คลิกปุ่ม New เพิ่มนะครับ คลิกปุ่ม New หรือ เอฟ สอง นะครับ รหัสลูกค้าเราก็ดับเบิลคลิก เอฟ สาม เข้าไปนะครับไปดูประวัติเมื่อกี้ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไป เมื่อเราเลือกชื่อที่ต้องการเสร็จแล้วดับเบิลคลิก หรือคลิกเลือกนะครับกด Enter มาก็ได้ เลขที่กด Enter ไปเลยให้ auto นะครับ ระบุข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ เครดิตถ้ามีก็ระบุเข้าไปนะครับ กด enter ไปเรื่อยกด enter ไปเรื่อยมาถึงช่องรหัสสินค้า เราก็ต้องเลือกรหัสสินค้าตัวที่เราต้องการจะขายนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกสินค้าตัวที่เราต้องการจะขาย อันนี้ตัวอย่างหนึ่งเรามีแค่หนึ่งตัวอย่างก่อนนะครับ เสร็จแล้วเลือกได้กด enter ไปใส่จำนวน ที่ต้องการจะขายนะครับ ราคานี้จะดึงมาจากทะเบียนสินค้าเมื่อกี้ที่เราบันทึกตั้งแต่ตอนต้นนะครับ หรือถ้าเราต้องการจะแก้ไขเราก็ระบุเข้าไปใหม่ได้เลยนะครับ บันทึกเสร็จเรากด enter ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงบรรทัดที่สอง ถ้าเราบันทึกเสร็จเราคลิกปุ่ม save save เสร็จเราจะต้องพิมพ์บิลให้ลูกค้านะฮะ ลองดูนะฮะก็จะมีปุ่มแว่นขยายนี่ขอดูตัวอย่างถ้าเราไม่ขอดูเราก็คลิกพิมพ์ได้เลย อันนี้เราขอดูตัวอย่างก่อนนะครับ เลือกต้นฉบับแล้วก็เริ่มพิมพ์ ก็จะให้เห็นบิลออกมาทางจอภาพนะครับเราก็สามารถมาตรวจทานดูว่า สิ่งที่เราคีย์ไปทุกอย่างถูกต้องไหมนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณทุกอย่างให้มาอัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อตรวจทานเสร็จเราอยากจะพิมพ์ก็สามารถคลิกปุ่มรูปเครื่องพิมพ์เพื่อขอพิมพ์ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้แล้วอย่างเราก็คลิกออกมาก่อน นะครับ เมื่อเราบันทึกขายเชื่อนะครับ เราก็อาจจะต้อง ลองดูว่าเราอยากจะปรับฟอร์มไหม ถ้าเราอยากปรับฟอร์มแล้วก็สามารถคลิกปุ่มแก้ไขฟอร์มนะครับไปปรับบิลตามที่เราต้องการได้ อันนี้เราอาจจะไปดูวิดีโอที่เว็บไซต์ทีนะครับ ไปดูผลลัพธ์นิดนึงไปดูที่ลูกหนี้ไปดูที่สรุปลูกหนี้ นะครับพอเราบันทึกขายเชื่อก็จะมีลูกหนี้โชว์ขึ้นมานะครับ ไปดูผลลัพธ์ของสต็อก ที่สต็อก ไปที่สินค้าคงเหลือนะครับดูผลลัพธ์นะครับ จากการซื้อแล้วก็การขายนะครับก็จะสรุปมาเป็นยอดคงเหลือ อันนี้ผมจะพูดแบบคร่าวๆง่ายๆก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้คือเป็นตัวสรุปยอดคงเหลือแต่ละตัว ถ้าเราอยากดูละเอียดเราไปดูที่ stock card ก็จะเห็น